สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม LINE Rangers นะครับผมในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาปั้นอาซาคุระโย เป็นร่าง Hyper Max ใน ID เกลือกันนะครับ ผมก็ได้ทำการเก็บกบ Ultra 8 ดาวเนี่ย ครบ 20 ตัวแล้วนะครับผมกว่าจะเก็บได้ 20 ตัวนะครับ ก็ใช้เวลานานพอสมควรเลยนะ นี่ครับ ก็เลยมา1ตัวเนาะก็บอกเลยว่า อาซาคุระโยเนี่ย คงจะเป็นตัวนะครับผมที่ผม ใช้นะครับผมใช้แน่ๆแหละนะครับผมใช้แบบเอามาเล่นแน่ๆแหละครับเพราะว่าผมชื่นชอบตัว collabo นะไม่ว่าจะเป็น collabo ไหนถ้ามันเก่งเนี่ยผมก็จะเอามาเล่นนะครับหรือว่าถ้ามันเท่อะไรแบบเนี้ยผมก็จะเอามาเล่นนะครับ ตามนั้นเนาะไม่ค่อยซีเรียสเรื่อง combo เท่าไหร่แต่อันตรงๆคือ ถ้ามี combo เนี่ยผมจะเอามาใช้เป็นพิเศษมากกว่าเนาะนี่อย่างเช่นตัวนี้นะครับอาซาคุระโยเนาะที่มันมีแบบความสามารถ hyper เป็นหยุดศัตรูออกปฏิบัติการชั่วคราวนะครับผมก็ผมจะเอามาใช้แน่ๆนะ โอเคมาครับผมจะมาปั้นเลยแล้วกันนะครับผมไม่ต้องเสียเวลาเนาะ ยัดกบใส่เลยครับผม วันนี้วันจันทร์นะครับที่ผมอัดคลิปเนี่ยมันเป็นวันจันทร์นะครับซึ่งมันไม่ใช่วันที่ อาการผสม Ranger เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นเป็น 1.5 เท่าหรือว่า 2 เท่านั่นแหละผมจำไม่ได้เหมือนกันนะครับ มันไม่ใช่เนาะก็คงจะต้องเอาตัว Ranger เนี่ยมาผสมให้มากขึ้นแล้วนะครับผมแบบเอามาผสมให้มากมันจะได้แบบ max ไวๆโอเค ผมจะต้องเอาตัวไหนดีอ่ะตัวนี้แล้วกันนะครับ มา ผมจะเอาตัว8 ดาวยัดใส่เลยแล้วกันที่จริงคือผมดองไว้นะตัวพวกนี้ผมดองไว้ว่าจะทำ P100 แต่ว่าเอาไปเอามามันไม่มีตัวย่อยครับผมก็เลยแบบอ่ะเอามาแบบเอามาอัปเกรดเลยแล้วกันนะครับเอามาย่อยเลยแล้วกัน อ่ะถึงแม้ว่าจะเสียดายหน่อยๆแหละแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับเก็บใหม่ได้ตัวพวกนี้ มีแบบมันออกบ่อยนะครับตัวพวกนี้มันออกบ่อย ตามนั้นนะครับ โอเค เลเวล225แล้วนะครับ ที่จริงผมลังเลว่าจะปั้น เต่าเลนก่อนไหมนะครับคือผมลังเลมากว่าจะปั้นเต่าเลนก่อนไหมแต่ว่าเอาไปเอามาผมคิดว่าผมปั้นโยดีกว่าผมชอบนะครับผมแบบว่า ผมชอบแบบให้มันมายืนแท้งอ่ะจะได้เป็น damage จะได้เป็นตัวแท้ง3ธาตุนะครับอาดัมธาตุไม้โทวาธาตุน้ำโยธาตุไฟนะครับแบบเท่ๆไปเลย ผมคิดว่าอย่างนั้นผมก็เลยปั้นโยนะครับ ส่วนตัวเต่าเลนเนี่ยค่อยปั้นตามนะครับค่อยปั้นมาทีหลังเนาะ โอเคเพราะว่าผมเองก็คงจะเก็บกบมาปั้นเต่าเลนแน่นอนแหละมันเก่งด้วยนะครับตัวเต่าเลนเนี่ยมันก็เก่งด้วยนะ อีกอย่างคือผมมี ชินุสเกะแล้วไง damage ธาตุน้ำสุดเก่งนะครับผมก็เลยแบบไม่ได้ซีเรียสว่าจะปั้นเต่าเลนก่อน เพราะว่าผมมี damage ธาตุน้ำที่ดีมากๆแล้วเนาะเอาไว้ใช้งาน โอเคขออนุญาตอันนี้เนาะคุณผู้ชมนะครับผมอัปเกรดแบบนี้ <laughs> คือใช้เวลานานหน่อยต้องขออภัยจริงๆคือแบบมันไม่ใช่วันที่ ผสม Ranger คูณนะครับเป็นคูณเท่าอะไรแบบนั้นเนาะ คูณจุดๆเท่า เรียบร้อยครับ คงไหวหน้าอาซาคุระโยนะครับคือชื่อมันก็แปลกๆนะ ประมาณนั้นเนาะ เรียกสั้นๆว่าโยก็ได้นะครับโยนะครับเป็นร่าง Ultra Max แล้วนะ cooldown Ranger ในร่าง Ultra เนี่ยร่าง Max นะก็เป็น 4.5 วินะครับผมพลังชีวิตเนี่ยประมาณ8,500,000 พลังโจมตีเนี่ยประมาณ 320,000 นะครับพลังป้องกันเนี่ยประมาณ 150,000 นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับผม นี่โอ้โหโคตรสุดยอดนะครับ คงไหวหน้าอาซาคุระโยของผมนะครับเป็นร่างนี้แล้วนะโอเค ผมจะต้อง สลับร่างด้วยนะครับมา let's go ครับผม ปึ๊บนะครับผมขออนุญาตแคปด้วยนะขออนุญาตแคปตอนที่มันแบบว่ากำลังผสมด้วยเอาไปทำหน้าปกนะครับ โอเค แคปทันพอดีนะครับ เรียบร้อยแล้วก็แคปหน้านี้ด้วยนะครับแป๊บนึงนะคุณผู้ชม <laughs> ขออนุญาตค้างหน้านี้ก่อนนะ คือแบบเดี๋ยวมันจะไม่มีรูปทำหน้าปกนะครับโอเค ก็ได้เป็นความสามารถหยุดศัตรูออกปฏิบัติการชั่วคราวมาครอบครองแล้วนะครับผมในร่าง hyper นะเป็นร่าง hyper max เลยนะครับ โอเค ประมาณนี้ก็น่าจะได้แหละมั้ง โอเคมาครับนี่ได้โยเป็นร่าง hyper max แล้วโหโคตรเท่อะเท่มากอะสำหรับผมนะมันเท่มากๆครับตัวนี้ เป็นชื่อเต็มของมันเนี่ยจะเป็น Spirit of Sword อาซาคุระโยนะครับผม มาเรามาดูกันเลยดีกว่าเนาะว่ามันมีอะไรบ้างนะครับมีอะไรน่าสนใจบ้างสำหรับตัวอาซาคุระโย ตัวโยนะครับผมเป็นธาตุไฟสายพลังนะครับและธาตุในร่าง hyper ที่ใช้เนี่ยเป็น 1230 นะครับ แต่ผมใช้เกียร์ลดแร่เนาะมันก็เลยแร่น้อยๆนะครับ ความเร็วในการโจมตีเนี่ยปกติความเร็วในการเคลื่อนที่เนี่ยเร็วนะครับ skill 1นะครับมีเพิ่มการต้านทักษะ 40% 6 วินาทียกเลิกผลลัพธ์ด้านลบแบบต่อเนื่องของพรรคพวก 4 วินาทีสร้าง barrier ในพื้นที่ 4 วินาทีนะครับ skill นี้กว้าง 360 จุดนะครับถือว่ากว้างมากๆเลยนะครับผมถือว่ากว้างเลยนะครับผมชอบนะ skill นี้ โอเค skill ที่2นะครับมี skill ที่2ในร่าง hyper นะมียกเลิกทักษะอมตะของศัตรู Damage 36 เท่า แล้วก็ขัดขวางการฟื้นฟูพลังชีวิตต่อเนื่องของศัตรู 5 วินาทีนะครับ skill นี้กว้าง 310 จุดนะ ถ้ามันกว้างประมาณสัก 350 จุดอ่ะผมคิดว่ามันจะเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับ จริงๆนะผมชอบนะครับและถ้าเกิดว่า skill มันแบบ แม่นแบบ อะไรอ่ะมันแม่นๆอะไรแบบเนี้ยมันแม่นมากขึ้นเนี่ยโอ้โหจะดีจัดๆนะครับ โอเค ส่วนความสามารถ Ranger กลุ่มนะครับก็เป็น ความสามารถกลุ่มราชันแห่งภูตเนาะเพิ่มพลังได้รับ buff พลังชีวิตนะครับ ความสามารถ hyper ก็อย่างที่บอกไปครับว่ามีหยุดศัตรูออกปฏิบัติการชั่วคราวนะครับทำให้ศัตรูไม่สามารถปล่อยตัวได้นะครับผม ประมาณ 5 วินาทีเนาะ status นะครับผมลดแร่ไปก็เหลือประมาณ 891 นะครับแม่นยำทักษะ 24% หลบ skill 91% นะครับต้าน skill คงเดิม 30% ใช้ skill 63% นะครับ เคลื่อนที่เร็วขึ้นเป็น 169 นะครับ โอเคพลังชีวิตรวมๆเนี่ยประมาณ 62 ล้านพลังโจมตีเนี่ยประมาณ1 ล้าน 2นะครับ ผมได้ใส่เกียร์นี้ไปเนาะคาถาเวทของราชินีนะครับค่าก็ไม่ค่อยสูงมากหรอกแล้วก็รองเท้าของเตียวหุยนะครับแล้วก็กระดิ่งทองคริสต์มาสนะครับผม โอเค มาครับเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะ มา ผมจะแบบ รีวิวแบบฉบับ KojiZ เลยนะครับผม เล่นแบบไม่นานหรอกนะครับ เล่นแบบไม่นานนะเอาแบบไม่นานละกันนะครับอันนี้ที่มันหมุนๆไม่ใช่อะไรนะเวลาที่ผมค้างหน้าจอไว้นานๆเนี่ยมันมักจะหมุนแบบนี้แหละนะครับไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเนาะ สงสัยเป็นเพราะว่าทางเกมคงคิดว่าผมแบบ ออฟไลน์อยู่ <laughs> อะไรแบบนั้นก็เลยไม่ได้ใช้เน็ตผม ในการเชื่อมต่อกับเกม โอเค ผมพูดอะไรของผมไปเนี่ยเมื่อกี้โอเค ซากุระโยนะครับมาเรามาดูกันดีกว่าเนาะ มาครับ มันมี buff ประจำเดือนของมันด้วยนะครับผม นี่ครับผมก็เหลือแร่ประมาณ547เนาะบวกสมบัติไปแล้วก็บวก buff ประจำเดือนของมันไปนะครับนี่ damage ก็พอใช้ได้ครับพอใช้ได้ ปึ๊บพลาดครับเห็นไหม skill 1 buff หน้าป้อมนะครับแล้วก็ buff ประจำตำแหน่งนะแล้วก็ skill 2เป็น damage นะครับไปเยี่ยงเท่นะสำหรับผมผมมองว่ามันเท่มากๆนะครับ โอเค auto ไปเลย แต่ว่ามันก็ไม่ได้ถึกมากมายแบบเหมือนกับโทวะอาดัมนะมันก็ถึกพอสมควรนะครับไม่ได้ถึกแบบ OP ขนาดนั้นเนาะ โอเค เอาประมาณนี้ละกันพอหอมปากหอมคอเนาะ ไปครับ เดี๋ยวผมให้ดู buff ประจำเดือนของมันด้วยนะครับ ก็เป็นอัตราการใช้ skill เนี่ยเพิ่มมากขึ้น 50% แล้วก็ลดแร่ธาตุที่สร้าง Ranger เนี่ย 30% นะครับ ประมาณนี้ ถ้าเปลี่ยนจาก เพิ่มอัตราการใช้ skill ตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวเปิดให้ดูใหม่นะครับ เป็นเพิ่มพลังโจมตีนะครับ โอ้โห บอกเลยว่า damage จะหนักกว่านี้อีกนะครับ จริงๆนะ จริงๆนะครับ ถ้าเปลี่ยน buff อย่างที่ผมบอกไปนะครับ แต่ว่าก็คงจะเปลี่ยนไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่ามันแบบ มันอยู่ในเดือนนี้แล้วอ่ะ นะครับ โอเค ลองดูทีมนี้ละกันนะครับผม ผมจะเล่น 3 รอบนะ โอเค มาครับ let's go let's go มา นี่ครับ ภาพที่ผมคิดไว้คือมีอาดัม ภาพที่ผมคิดไว้คือมีอาดัม มีโทวะ มีโยนะครับผม มาแทงด้วยกัน พระเอก เฮ้ย ไม่ใช่พระเอกดิ โทวะเป็นผู้หญิงนะครับ นางเอกหนึ่งพระเอกสองเอ้ย นางเอกหนึ่งแล้วก็ ไม่ใช่นางเอกดิ ผู้หญิงหนึ่งผู้ชายสองนะครับ มันจะเรียกว่าพระเอกกับนางเอก พระเอกกับนางเอกไม่ได้ดิ เรียกว่าเป็นตัวดำเนินเรื่องก็ว่าได้ หรือไม่ก็เป็นตัวอื่นแหละ <laughs> ผมเรียกไม่ถูกเหมือนกันขออภัยด้วยครับ โอเค มาโยโย โยแทงครับ อ่ะ ให้ดูโยแล้วกันนะครับ อุ้ยแต่ว่าทีมเขาตึงจัดๆเลยว่ะคุณผู้ชม ทีมเขาตึงมากเลยนะ โอเค ผมอาจจะแพ้ก็ได้ เอลซ่าคือตึงจัดๆอะคือโยผมทำ damage ไม่ได้ <laughs> ไม่นะ โอเค พอผมถอดบอสจระเข้ออกมันจะมีปัญหาตรงที่แบบว่า skill มันไม่ค่อยแม่นนะครับ ประมาณนั้น skill แบบ ไม่ใช่สิศัตรูมันไม่ค่อยกระเด็นน่ะ คือบอสจระเข้มัน skill แม่นมากครับ แล้วก็เป็น damage สะสมได้ดีนะครับ โอเค ผมอาจจะเอา โย ผมอาจจะเอาบอสจระเข้มาแทนตัวอื่นก็ได้นะครับเดี๋ยวขอคิดดูก่อน อาจจะเอามาแทนฮิมาฮิมาก็ไม่ได้ อาจจะเอามาแทนเอลิสหรือเปล่า เอลิสหรอ เดี๋ยวขอคิดดูก่อนนะ โอเค รอบนี้ผมแพ้นะครับผม โยก็พอยืนได้นะ พอยืนได้นะครับ โห เกียร์ก็ไม่ได้อะไรมากมายนะ ผมไม่มีบอสจระเข้นะครับโอ้โหยพอผมถอดบอสจระเข้ออกคือมีปัญหาเลยว่ะคุณผู้ชม บอสจระเข้นี่คือแบบ คือมันขาดไม่ได้นะ พูดตรงๆนะ คือบอสจระเข้คือดีมากๆนะครับ โอเค ผมจะลองเล่นทีมที่ไม่มี ผมจะลองเล่นแบบทีมที่ไม่มีบอสจระเข้แล้วกัน อ่ะถือเป็นการทดสอบไปด้วย อุ้ยโยผมตายเลยอ่ะ โยผมตายตัวชิโนสุเกะใช่ไหมอ๋อ ว่าอยู่ทำไมโยผมถึงตายง่าย คือแบบมันมี damage ธาตุน้ำที่ดีครับ อย่างเช่นพวกชิโนสุเกะบอสจระเข้ เนาะ คือถ้ามันมีค่าแฝงแบบแฝงจัดๆอ่ะแบบถึกประมาณคิริวเลยอ่ะโอ้โหคงจะดีมากๆอ่ะนะครับหรือไม่ก็ถึกแบบพอๆกับดัสอดัมเลยอ่ะ คงจะดีมากๆนะคือตัวธาตุน้ำในเกมเนี่ยเดี๋ยวนี้คือมันมีแต่ตัวโหดๆครับซึ่งตัวธาตุไฟมันยืนไม่ค่อยได้เท่าไหร่ โอเค อ่ะเห็นโยไหมครับเห็นโยไหมโยอยู่นี่นะ ก็ยังสู้ได้อยู่นะครับพอจะสู้ได้อยู่ อ่ะเรียบร้อย หรือว่าผมจะเอาอาริติกิออกแล้วก็เอาบอสเคใส่แต่ผมคิดว่ามันน่าจะไม่ใช่ความคิดที่ดีเท่าไหร่เพราะว่าเดี๋ยวทีมผมมันจะใช้ skill ไม่บ่อยนะ ทีมไหนดีนะครับผม เจอกับทีมธาตุน้ำหนักแล้วเนาะเดี๋ยวผมขอเจอกับทีมธาตุไฟก่อนเอ้ยทีมธาตุไม้นะครับขอทีมธาตุไม้อุ้ยธาตุน้ำเยอะมากนะครับ อุ้ยธาตุน้ำอีกแล้วอ่ะ อยากจะเจอกับทีมธาตุทีมที่มี damage ธาตุเอ้ยทีมที่มีตัวธาตุไม้เยอะๆอุ้ยเดี๋ยวทีมนี้มันก็ตึงเกินไปนะครับดัส ดัสได้อยู่เจอกับดัสเป็นไงเดี๋ยวผมจะลองดูแล้วกันนะครับเจอกับดัสนะ ถ้าจะให้ผมเทียบนัตสึกับโยนะผมคิดว่ามันดีคนละแบบนะครับมันใช้ได้ทั้งสองตัวผมพูดได้แค่นี้นะครับ โอเค โยครับโยมาเลย buff นะครับ skill 1 buff หน้าป้อมแล้วก็ buff ประจำตำแหน่งเนาะ โทวะอดัมนะครับ3ตัว สุดยอด โอเค มา นี่ถ้าผมปั้นเต่าเรียนมามันจะใช้ดีมากขึ้นไหมนะอันนี้คือน่าคิดมากครับอันนี้คือน่าคิดมาก ผมจะลองดูแล้วกันนะ จะลองปั้นเต่าเรียนมาแล้วก็เล่นควบคู่กันว่ามันจะดีไหมโอเคได้ครับก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะคุณผู้ชมพอหอมปากหอมคอนะครับให้ดูว่าโยเนี่ยเป็นยังไงบ้างเนาะ ผมจะใส่ในทีมป้องกันดีไหมเนี่ย หรือว่าจะเอาบอสจระเข้ใส่ต่อ อันนี้ผมขอลองก่อนนะคุณผู้ชมอันนี้ผมจะลองเอามาใช้ดูจะลองเอามาใช้บอสจระเข้ดู ถ้าเกิดว่ามันแพ้แบบแพ้บ่อยมากๆอ่ะผมจะเปลี่ยนเป็นบอสจระเข้ อะไรเนี่ยจระเข้แทนนะครับคือบอสจระเข้ผมอ่ะมันดีไงแบบมันพาทีม ให้ชนะได้หลายรอบแล้วนะครับเกมตั้งรับผมก็เลยแบบไม่ค่อยอยากเปลี่ยนเท่าไหร่แต่ก็ต้องเปลี่ยนนะเพราะว่าผมบอกไว้แล้วว่าคงจะเอามาใช้จริงๆแหละ อยากจะเล่น collabo สัก10ตัว ประมาณนั้นเน้น combo ไปเลย นี่ตัวโยนะครับโอ้โห ก็ลุ้นแทบตายนะครับในกล่องการันตีผมนึกว่าผมจะไม่ได้แหละ <laughs> โอเคก็ประมาณนี้ละกันนะครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับ KojiZ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนมาตาเนมินนาบ๊ายบายครับผม